มีคลิปปรากฏออกมาล่าสุดนะคะไม่รู้ว่าจะมีสัญญาณการปะทะกันรอบต่อไปหรือเปล่าระหว่างไทยกับกัมพูชาคลิปล่าสุดที่ปรากฏออกมานี่วันที่ 23 ที่ผ่านมานี้เองนะคะ ทหารพรานชุดดำเนี่ยลาดตระเวนและปรากฏว่าไปเจอกับทหารกัมพูชาและทั้งสองฝ่ายเกิดการประจันหน้าแล้วก็โต้เถียงกันเล็กน้อยค่ะ
យើងកុំបាច់ឈ្លានពានស្អីអារឿងប៉ុណ្ណេះយើងធ្លាប់រស់នៅជុំគ្នាហើយចង់និយាយថាយើងកុំបាច់រឿង
គ្នាមិនបាច់មកដល់នេះទេ
ឈ្លានពានគ្នាទេនៅតែនេះឯងហើយកន្លែងយើងធ្លាប់ជួបគ្នាបាយសាមគ្គីមួយគ្នា
พี่ตังทหารพรานชุดดำลงคลิปเอาไว้นะคะ เพจนี้ Facebook นี้เป็นของพี่ทหารพรานค่ะบอกว่าเจออีกแล้วเขมรเริ่มมาก่อกวนอีกแล้วไปเจอกันตรงบริเวณแนวชายแดนค่ะซึ่งตอนนั้นทหารไทยก็พยายามเจรจาให้ทหารกัมพูชาอย่าล้ำเข้ามาแล้วก็ถอยไปเพราะว่าทางฝั่งที่เรายืนอยู่เป็นพื้นที่อธิปไตยของเราให้แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตนเองจะได้ไม่มีปัญหาบานปลายกันเกิดขึ้นอีก
ครับและนี่คือ 23 มกราวันต่อมา 24 มกรามันก็มีคลิปปรากฏออกมาอีกครับเป็นคลิปลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่ารอบนี้ทหารไทยถ่ายเห็นฝั่งตรงข้ามเป็นทหารกัมพูชาที่พยายามจะเดินล้ำเข้ามาทหารไทยก็บอกไปเฮ้ยมาทำอะไรกันอ่ะอย่าล้ำเข้ามาตรงนี้นะมันเป็นพื้นที่อธิปไตยไทย
เอาอีกแล้ว
ทหารไทยไม่ลาดตระเวนไปเจอเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการลอบเข้ามาทำอะไรหรือเปล่าหรือจะล้ำเข้ามาลึกกว่าเดิมอีกแล้วมีอีกคลิปหนึ่งครับคลิปล่าสุดที่ลงเอาไว้บอกว่าเขมรป่วนไล่ทหารไทยบอกว่าห้ามปรับพื้นที่ชายแดนนะตะโกนลั่นบอกเนี่ยพวกเสียมชอบล้ำดินแดนของคนอื่นอันนี้คือคลิปที่ทหารกัมพูชาถ่ายครับ
โอ้
វាមកហួសលបងលួសឆ្ងាយបងលួសនៅក្រោយអត់ឃើញទេលើបនុកហ្នឹងទៅលបងលួសហ៎
រៀនមើលរៀនអីហើយក៏ភ័យគេឃើញគេទៅវាលេចភ័យឲ្យមើលយូរទៅអង្គុយចឹងអូយជាប់កែតដីយើងតហ្នឹង
កាយនឹងក្រោយទៅ វាកាយ នឹងមុខហ៎
កែ នៅក្រោយត ហ្នឹងហើយវាមកស្រែកតាមយើងទៅឯង។
มองไกลมากเลยทหารไทยอยู่ไกลมากเลยแล้วบอกว่าเนี่ยทหารไทยล้ำพื้นที่เขาอีก
ค่ะ โอ้แต่ไกลอยู่นะ
เออ
ขนาดวงกลมมาไว้ยังเห็นเป็นเล็กๆคือถ้าไม่วงกลมไม่สังเกตจริงๆก็แทบไม่เห็นความเคลื่อนไหวเลยนะคะคุณผู้ชมทีนี้ขยับมาดูตรงพื้นที่พรมแดนนะคะตรงผามออีแดงในอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
ทางฝั่งผู้สื่อข่าวเราขออนุญาตเจ้าหน้าที่ขึ้นไปดูด้านบนนะคะคือผามออีแดงเนี่ยมันจะเป็นหน้าผาใช่ไหมคะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นเป็นพื้นที่ราบด้านล่างอ่ะมันจะเป็นพื้นที่ทางฝั่งของกัมพูชาสิ่งที่เราเห็นคือมันมีควันออกมาจากฝั่งพื้นที่ตรงนั้นค่ะ
มันมีทุกวันเลยนะควันนี่
คือไม่รู้ว่าเขาเผาเพื่ออะไรกันแน่ไม่แน่ใจว่าเผาทำการเกษตรหรือว่าเผาเพื่อให้ควันมันบดบังสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ขณะเดียวกันค่ะพอดูผามออีแดงแล้วก็ไปได้แค่ตรงนั้นนะคะเพราะว่าด้านล่างมันเป็นพื้นที่ของกัมพูชาใช่ไหมคะนักข่าวก็เลยขยับไปดูตรงอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นจุดที่เคย
ครับ
เปิดบริการนักท่องเที่ยวอ่ะแต่ว่าในช่วงการปะทะการสู้รบเนี่ยมันปิดให้บริการไปปรากฏว่าตัวอาคารที่เป็นเหมือนร้านขายของให้กับนักท่องเที่ยวมันมีความเสียหายนะคะจากเศษกระสุนเศษ
อ๋อ ครับ
BM 21 พังไปหมดเลยคุณผู้ชม
อืม
นักข่าวเดินเข้าไปดูอ่ะ คือร้านแทบกลับมาขายของไม่ได้อีกแล้วอ่ะ คือตัวกำแพงตัวหลังคาตัวเสาอ่ะมันมีภาพร้านที่เกิดความเสียหายอยู่นะคะ มันเกิดความเสียหายอยู่คือจะกลับมาขายของก็ไม่รู้จะเปิดได้เมื่อไหร่เนี่ย
หลังคาไปอะไรไปหมดเลย
แล้วนักข่าวเดินเข้าไปดูใกล้ๆมองเข้าไปโอ้โหกว่าจะมาซ่อมเสร็จกว่าจะมาเยียวยาก็พบว่ายากอยู่เหมือนกันค่ะและเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวเราคุณจ๋ามินตราก็ไปสำรวจดูอีกจุดหนึ่งนะคะคุณผู้ชม อยู่ตรงอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษตรงฐานปฏิบัติการบั้งไฟขออนุญาตเจ้าหน้าที่แล้วนะคะห่างจากแนวชายแดนไม่ถึง500เมตรแต่ว่าไอ้ตรงทุ่งกว้างๆเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปเพราะว่าไม่รู้ว่ามันอาจจะเจอทุ่นหรือเจออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าก็เลยตั้งกล้องถ่ายเอาไว้ฝั่งตรงข้ามที่เห็นไกลๆจะเป็นสวนมะม่วงที่ชาวกัมพูชามาปลูกเอาไว้นะคะแล้วก็เจอบ้านปลูกเอาไว้ด้วยไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านของเจ้าหน้าที่ทหารหรือบ้านของเกษตรกรที่ปลูกเอาไว้และเจอแบบนี้อีกแล้ว
อืม อ๋อควันอีกแล้ว
เป็นควันลอยขึ้นมาค่ะก็เลยยังไม่แน่ชัดนะคะว่าขอดูควันหน่อยเป็นควันที่ลอยออกมาจากการจุดไฟในการเผาไร่เพื่อทำการเกษตร
อืม
หรือเป็นการจุดควันเพื่อบดบัง ความแข็งแกร่งที่เขากำลังเสริมเข้ามาอย่างเช่นการเสริมที่มั่นทำบังเกอร์ตัดถนนเพราะว่าพอมันมีควันน่ะมันก็มองค่อนข้างยากเหมือนกันค่ะ
อ้อ ครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวคร่าวๆนะคะว่าฝั่งกัมพูชาเองค่อนข้างเงียบเงียบผิดปกติจนไม่แน่ใจว่าความเคลื่อนไหวเนี่ยจะมีอะไรหลังจากนี้หรือเปล่าแต่ทหารไทยไม่ประมาทนะคะยังคอยติดตามดูความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดค่ะ
อืม ครับพอมีควันแบบนี้เดี๋ยวก็จะมาอ้างว่านี่ไงเผาขยะพอเผาขยะเสร็จเดี๋ยวลูกปืนคอกระเด็นมาฝั่งไทยอีก
โอ้
นะ
อันตรายมาก
ไม่รู้ว่ายังไงนะครับแต่เบื้องต้นก็คือบอกเผาขยะอะไรแบบนี้คุณผู้ชมแต่ว่าบ้านคนไทยที่โดนความเสียหายจาก BM 21 เนี่ยหลายหลังนะครับที่ก่อนหน้านี้คุณเตอร์สมเกียรติผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีเราเคยไปช่วยดับไฟด้วยปรากฏว่ามันผ่านไปก็เกือบเดือนหลายเดือนแล้วคุณผู้ชมถามว่าตอนนี้เจ้าของบ้านเขาสร้างบ้านเสร็จหรือยังเราก็คิดว่าคงเสร็จแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขายังรออยู่เลยนะครับว่าเสาเข็มที่จะลงก็ยังไม่รู้ลงวันไหนแล้วเงินที่จะมาซ่อมบ้านเนี่ยรัฐบอกว่าให้รอก่อนก็ยังรออยู่แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะได้สร้างบ้านเมื่อไหร่คุณสมพงษ์อายุ 65 ครับคุณป้าเนี่ยบอกเลยก็คือมีหน่วยงานที่มาช่วยเหลือเป็นส่วนตัวน่ะเอามาให้เอกชนเอามาให้บ้าง400บ้าง500บ้างบางหน่วยงานก็ให้ 5,000 แต่ขั้นตอนการสร้างบ้านใหม่เนี่ย แปลนบ้านที่เขาบอกว่าจะเอามาให้เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะมาสร้างให้ตอนไหนแล้วต้องมีการถมดินเพิ่มเข้าไปจากที่ที่มันพังเสียหายไปหมดแล้วดินเนี่ยก็ไปจ้างเขามาเป็นเงินส่วนตัวจ่ายไปอีก 20,000 ยืมญาติมาด้วยไม่ใช่เงินตัวเองเพราะว่าเบี้ยคนชราเนี่ยไม่กี่ร้อยต่อเดือนสวนยางก็ไม่ได้ไปกรีดตอนนี้ยังต้องเช่าบ้านข้างๆอยู่ไปก่อนเลยเดือนละ 1,800
เฮาก็ต้องลงก่อน
ค่ะ
บ่มีก็ต้องกู้ต้องยืมต้องกู้แล้วค่อยสิได้20,000จักสิได้เงินมาแต่ไสเนาะ
อืม
ยายก็บ่มีรายได้อีหยัง มีแต่ใช้เงินผู้เฒ่าก็อยากให้ช่วยไว้อยู่นั่นแหล้ว
ค่ะ เนี่ย อืม
ก็สิหลายเดือน
แล้วตอนนี้เราอยู่ไหนอยู่นอนบ้านนี้
จ้า
อ๋อ
ค่าเช่าบ้านก็เดือนละ1,800เพิ่นให้มาละ2 เดือนแต่บ้านยังบ่ทันได้ยกขึ้นเลย
เราต้องกลับมา
บ่แล้วยางก็บ่ได้ไปกรีด จักสิเอาเงินไสมาใช้ ก็ใช้แต่เงินผู้เฒ่าแล้ว เงินเดือนผู้เฒ่าเก็บเสื้อผ้าแล้ว <laughs> บ่ได้เอาออก คันแม่นว่ามันออกเห็ดนะเก็บได้กินแล้ว <laughs> บ่เคยเอาออกเลย มันเก็บใส่ใหม่อีก
อืมก็เตรียมพร้อมเนาะ
จ้ะ
ป้าบอกนี่เก็บกระเป๋าแล้วไม่รู้ว่ารอบ3จะมีขึ้นไหมและนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านต้องเผชิญนะครับไม่รู้ว่าต้องไปยืมเงินกันเป็นหนี้อะไรกันอีกเท่าไหร่หรือเปล่ากว่าจะได้สร้างบ้านใหม่จริงๆ
จริงๆหยุดการปะทะกันมาประมาณเกือบ1 เดือนแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องเงินเยียวยายังคงทยอยจ่ายอยู่แล้วก็มีชาวบ้านอีกหลายคนเขากำลังรอนะคะว่าเขาจะได้ซ่อมเมื่อไหร่แล้วก็ระหว่างซ่อมบางคนมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอย่างที่คุณต้นบอกเนี่ยเขาต้องไปเช่าบ้านอยู่มันเกิดค่าใช้จ่ายตามมา
ใช่ ครับ
ดูสถานการณ์ที่ฝั่งจังหวัดสระแก้วบ้างนะคะคุณผู้ชมตรงบ้านตาพระยาบึงตากวนนี่คือภาพการปะทะในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการหยุดยิงคือช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะทหารเอาปืนใหญ่ยิงเข้าใส่กัมพูชาอย่างหนักหน่วงนะคะโดยใช้รถถัง T-84 ไปทำลายอาคารคาสิโนที่ทางฝั่งกัมพูชาแอบดัดแปลงใช้เป็นฐานที่มั่นทางทหาร
เข้าไปดิเข้าไปดิพี่ต่อ จอดตรงเนี่ยเดินหน้าไปแล้วหันขวา หันขวาหันขวา
โอ้โห
เห็นตึกสวยๆไหมคะคุณผู้ชมฝั่งตรงข้ามตรงนั้นเนี่ยเป็นอาคารคาสิโนที่กัมพูชาสร้างขึ้นมาค่ะมันเป็นรอยต่อตรงแถวแถวจังหวัดสระแก้วแต่ว่าในช่วงที่มีการปะทะถูกดัดแปลงให้เป็นฐานปฏิบัติการทางทหารไทยก็เลยต้องเข้าไป ถล่มตรงนั้นนะคะ เพื่อให้ฐานทหารของกัมพูชาเนี่ยสิ้นสภาพการเป็นภัยคุกคามแต่ขณะเดียวกันล่าสุดอันนี้เป็นคลิปล่าสุดอีกตัวหนึ่งค่ะ ไปพบว่ากัมพูชากำลังเตรียมปูนตัดไม้ ทำบังเกอร์อยู่ตรงใกล้กับคาสิโนจังหวัดบันท้ายมีชัยของกัมพูชาแล้วพบว่าพระเป็นคนถ่ายคลิปอธิบายเองด้วยค่ะว่าจุดนี้จะทำยังไงจุดนี้จะทำเป็นอะไร
លបងលបង សំងហើយនឹងអត់ឈើក្រាក់នឹងយកទៅណាលបង
យកទៅជួរមុខខាងខេត្តបន្ទាយមានជ័យតាមការស្នើសុំរបស់គាត់បើគាត់អត់ได้ដឹកយើងដឹកទៅដល់គោលដៅគាត់ស្នើសុំឥដ្ឋ 20,000 ដុំតែយើងដឹកទៅសម័យបាន 10,000 ដុំតែថ្ងៃនេះថ្ងៃសៅរ៍ថ្មជាព្រីនហើយបងប្អូនយើងចូលរួមស៊ីម៉ង់នេះស៊ីម៉ង់បានមកដល់វត្តយើងចំនួន5តោនហើយបន្តិចទៀតឥដ្ឋម៉ូ 10,000 ដុំទៀតហើយខ្សាច់ចំនួន5គីបតិចទៀតមកដល់ហើយឈើក្រាក់យើង100ដើមជាងហើយអាត្មាភាពអរគុណច្រើនដល់អ្នកគ្រូប្លង់មុំបានប្រគិនដើមក្រដាសចំនួន1000ដើមក្រុងនិងស្បៃណារបស់របរទាំងនេះយកទៅព្រំដែនជួរមុខណាយកទៅដាំផ្កា។
ของที่เตรียมไปก่อสร้างเยอะนะคะมีปูนมีทราย5ตันมีไม้ยูคาอีก 10,000 ท่อนแล้วพระกัมพูชาอัดคลิปเองค่ะในขณะที่คนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยกำลังขนปูนซีเมนต์ขนไม้ที่รับบริจาคมาส่งให้กับทหารกัมพูชาไปสร้างบังเกอร์เพิ่มเติม